อ้าววันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ Challenger Hall หนึ่งถึงสาม นะฮะ Ergotrend ของเรานะครับก็มาเปิดบูธที่งานบ้านและสวนแฟร์นะครับงานก็มีตั้งแต่วันนี้นะครับมาเจอกันได้เลยนะทุกวันจนถึง สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ้าถ้าใครกำลังหาที่นอนอยู่นะครับนี่เป็นที่นอนแล้วก็พร้อมเตียงเลยนะให้เลือกกันถึงสองรุ่นและโปร bedding ของเรานะครับก็ค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียวนะฮะถ้าซื้อเตียงนอนไปนะครับก็จะแถมส่วนลดนะครับสำหรับหมอนนะฮะไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ หมอนรุ่นที่ขายดีเราก็มากันหมดนะครับก็มีทุกรุ่นเลยนะตั้งแต่ Soft Plus Gen สองนะครับที่ขายดีมากๆแล้วครับแล้วก็หมอนที่เป็นเอกลักษณ์ของเรา Expert นะครับผมก็ขายดีเหมือนกันแล้วก็ยังมี Ortho Spine นะครับสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียวนะฮะเป็นหมอนที่สามารถปรับความสูงปรับระดับได้อู้แล้วก็ออกแบบโดยนักกายภาพลิขสิทธิ์จาก Ergotrend เท่านั้นนะครับและการมาที่บูธ Ergotrend นะครับสำหรับท่านผู้ปกครองนะฮะก็พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อสุขภาพและก็เก้าอี้เพื่อสุขภาพสำหรับเด็กนะครับและตอนนี้นะครับเราก็กำลังมีแผนการขายใหม่นะครับก็จะเป็นแผนการขายแบบ Subscription นะครับ Subscription เป็นยังไงนะฮะจ่ายเบาๆนะครับชุดเดียวนะครับใช้ได้ตั้งแต่เด็กยันโตนะแล้วก็สามารถดูแลได้ตลอดครบสัญญานะครับก็เข้ามาคุยกันได้นะครับที่บูธ Ergotrend และแน่นอนนะครับใครที่รู้จัก Ergotrend อยู่แล้วนะครับคงจะรู้นะครับว่าหลักๆเราขายเป็นเก้าอี้เพื่อสุขภาพแล้วก็โต๊ะปรับระดับไฟฟ้านะครับเพื่อสุขภาพนะครับนี่อันนี้นะครับก็สามารถปรับระดับได้หลากหลายระดับเลยทีเดียวนะครับตัวนี้มีอุปกรณ์เสริมเพื่อสุขภาพเยอะแยะมากมายนะครับไงก็อย่าลืมแวะกันมานะครับที่บูธ Ergotrend นะจ๊ะแล้วเจอกัน